สวัสดีครับ วันนี้ลุงนำเสนอ เมนูอาหารโลกแตกชุดที่2นะครับ อันนี้เป็นข้าวต้ม กับ น้ำพริกแมงดาแม่พะเยา นะครับ สินค้าปลอดตาปลิง ทีนี้ไอ้ข้าวต้มที่เห็นอยู่เนี่ยมันมาจากเมื่อวานนี้ ทานไม่หมดเป็นข้าวสวยนะครับ ก็เอา ป้าหวานใจก็เอามาต้มเป็นข้าวต้ม แต่ว่ามันยังไม่เละนะ ความจริงแล้วตามตำรับโลกแตกของลุงเนี่ย มันจะต้องต้มให้เละเป็นโจ๊กอ่ะ คือไม่เห็นเม็ดข้าวอ่ะนะครับ มันคล้ายๆกับเป็นโจ๊กอ่ะ แล้วถึงจะโรย ไอตัวน้ำพริกแมงดาเนี่ยทับหน้าไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ปริมาณก็ต่อวัน ก็คงจะประมาณเท่านี้นะครับ เพราะทานมากกว่านี้ก็จะเปลือง นะครับ เวลา เกิดความอดอยากขึ้นมาก็จะได้คุ้นเคยร่างกายจะได้คุ้นเคยกับปริมาณอาหาร เนี่ยประมาณเนี้ย แต่สำหรับลุงแล้วลุงทานมากกว่านี้นะ เพราะว่าลุงต้องทำงาน นะครับ ต้องใช้แรงงาน เป็นเรียกว่าเป็นจับกังอะ <laughs> เป็นจับกังตอนแก่ <laughs> แทนที่จะได้สบายกับมันต้องใช้แรงงานนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำงานให้หนักๆร่างกายจะได้ ออกกำลังกายเยอะๆนะจะได้แข็งแรง นี่เวลามันจะตายมันก็ตายแบบเฉียบพลันใช่ไหม อาจจะเป็นลมตายเนี่ย มันก็ไม่ต้องทุกขเวทนามาก นี่เวลาคนทานอาหารในยามโลกแตกด้วยปริมาณเท่านี้กับข้าวเพียงเท่านี้อย่างเดียวนะ ไม่ต้องพึ่งพาน้ำปลาเกลืออะไรอีก เพราะว่าน้ำพริกเนี่ยแมงดาเนี่ยมันมีรสชาติกลมกล่อมอยู่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ได้นะครับทั้งวันโดยต้องนั่งสมาธิ นั่งปฏิบัติสติปัฏฐานสี่จำศีลนะจำศีลอยู่ในที่ตั้งไม่ต้องทำงานนะครับ รอเวลาให้ท้องฟ้ามันสว่างสดใส ฟ้าหลังฝนนะจึงค่อยออกมาทำมากินต่อ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลา 30 วันหรือ 90 วันในกรณีที่มีสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้น นะครับ 90 วันนี้เป็นประมาณการขั้นต่ำนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ฝึกไว้ก่อนเผื่อว่า มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างว่าจริงๆ สวัสดีครับ